พรหมลิขิตทำงานแล้วจ้าดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาจะใจตรงกันแล้วนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ประจำวันที่สี่ธันวาต้องบอกเลยว่าวันนี้ใจตรงกันว้ายนะวันนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับคนที่คุณแอบชอบคนที่คุณเล็งๆไว้คนที่คุณรู้สึกดีๆอยู่ภายในหัวใจมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันทำให้หัวใจเบิกบานว้าวเนาะคือวันนี้ต้องบอกเลยจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นนะหรือหัวใจเต้นแรงกับเราว้าวเนาะนั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าหัวใจน่าจะตรงกันนะคือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีกับใครอยู่ชอบใครอยู่รู้สึกพิเศษกับใครอยู่อาจจะเป็นคนคุยก็ได้แฟนก็ดีหรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีสถานะอะไรกันเลยหรืออาจจะยังไม่ได้คุยกันก็ได้นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้น่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้เขารู้สึกใจเต้นแรงกับคุณคือถ้าเกิดว่าคุณอาจจะไม่เคยคุยกับเขาเลยแต่คุณรู้สึกดีๆกับเขาหรือชอบเขาเนาะต้องบอกเลยว่าวันนี้อาจจะมีคุณอาจจะโพสอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์จังเลยนะทำให้เขารู้สึกหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณจังเลยจนทำให้เขารู้สึกพิเศษกับคุณอาจจะมีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมากดไลค์กดใจมาส่งมาสองคนเพิ่มเติมเป็นไปได้เหมือนกันนะหรือถ้าเกิดว่านะคะเป็นคนคุยกันอยู่นะคะยังไม่ได้มีสถานะอะไรหรอกวันนี้คุณอาจจะทำอะไรดีๆที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่าหลงรักน่าหลงไหลทำให้ใจของเรามันตรงกันเนอะนะหรือถ้าเกิดว่านะคุณมีคนคุยๆอยู่ที่แบบว่ามันยังสถานะมันยังคลุมเครือเนาะหรือมีแฟนอยู่ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันเนี้ย มันน่าจะมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้สายตาที่เขามองเราเนี่ยมันพิเศษมากขึ้นเขามองว่าคุณสวยขึ้นน่ารักขึ้นหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้เสน่ห์ของคุณอาจจะรุนแรงมากพอทำให้เขารู้สึกดีๆกับคุณมากเป็นพิเศษจนทำให้รู้สึกอยากเข้าใกล้อยากเข้าหาอยากใกล้ชิดอยากสนิทสนมอยากจะทำดีอยากจะเอาอกเอาใจนะอยากจะ take care ดูแลเอาใจใส่อยากจะขนอะไรดีๆมาให้กับคุณว้ายเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีความรักจะดีดีใจจะตรงกันเฮ้ยนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ